สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยับสู่ช่องทีคอยบอกจะแล้วสิครับนะ เอฟ ซี ครับเนื่องด้วยนะครับตอนนี้ครับเว็บนะครับพวกเว็บพนันนะครับเข้ามาระบาดในช่องผมใต้คอมเมนต์นะครับ อย่าให้รู้ตัวเป็นใครนะครับนะ นะอย่าให้รู้ตัวเป็นใครนะครับพยายามเข้าปักลิงก์ครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปแจ้งความสิครับนะนี่ครับ สนุกและกำไรแตกแตกพ่อมึงอะแตกเฮียอะไรช่องกูเนี่ยฮะ เอฟ ซี ครับผมได้แคปไปหมดแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยพวกนี้ครับสิครับซึ่งไม่ไม่เกี่ยวกับผมนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเดินทางนะครับไปแจ้งความดำเนินคดี กับไอ้พวกนี้ทั้งหลายครับนะคือ พอที่จะทราบอยู่นะครับนะพอที่จะทราบอยู่ว่าเป็นใครสิครับนะเข้ามาทุกคลิปเลย นะครับเข้ามาทุกคลิปเลยคือมาปั่นป่วนอ่ะพอรู้อยู่อ่ะเมื่อวานใครพูดถึงไอ้ไทยเทาอ่ะ รู้กันใช่ปะ เนี่ยเขาจะ แล้วพยายามอันเนี้ยสร้างอวตารขึ้นมานะสร้างอวตารขึ้นมาเพื่อที่ จะอ่าเข้ามาแคป นะครับเพื่อที่เข้ามาแคปแล้วก็เข้าไปแจ้งความแต่ไม่ทันหรอกนะเดี๋ยวกูจะให้ตำรวจเนี่ย นะครับเช็คให้หมดเลยนะครับ เช็คให้หมดเลยนะ เดี๋ยวให้ตำรวจเช็คให้หมดเลยเนี่ยคือเข้ามาคอมเมนต์ นะครับ ต้องลองค่ะแตกง่ายทุกวันสนุกและกำไรดีกำไรดีพ่อมึงเหรอ กูรู้ครับว่าไอ้พวกขบวนการนี้เป็นใครนะ กูรู้นะไอ้พวกที่ไม่หวังดีกับกูเนี่ยนะ เล่นกันแบบนี้เลยนะครับนะทุกคลิปเลยครับนะทุกคลิปเลยเนี่ยผมเพิ่งเพิ่งดีนะมีแม่แอนแดนไกล ส่งมาให้ดูครับมาคือนะครับ แตกแตกพ่อเล่นติดใจเล่นติดใจ นะครับ หมายสี่ครับนะเพราะฉะนั้นนะครับผมรู้อยู่นะว่าไอ้พวกนี้คืออะไร
ข้าวเหนียวหายห่วงละ
นะ นี่สิครับมีทุกช่องเลยนะเนี่ยมีทุกทุกคลิปเลย เนี่ยผมต้องมาไล่ลบนะให้สิครับผมต้องมาไล่ลบนะ เนี่ย ผมต้องมาไล่ลบเต็มเลย
มีข้าวเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพี่ครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเดินทางนะครับไป ไปแจ้งความนะครับนะเพื่อดำเนินคดีกับพวกเว็บพวกนี้ครับที่มาปัก ในช่องผมนะครับนะ นะผมจะจะไปแจ้งความสิครับนะ ก็ไม่ได้พี่ครับเพราะว่าผมไม่มีอะไรเกี่ยวกับเว็บพนันนะเมื่อวานนี้เอ๊ะไหมครับมีคนพูดถึงไทย ไทยเทาสังเกตไหม แล้ววันนี้ก็นี่ครับมาแล้วครับนะมาแล้วมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ขบวนการนี้มาแล้วนะครับนะขบวนการนี้มาแล้วนะครับทุกคน นะครับขบวนการนี้มาแล้วนะครับนะ คือพยายามเข้ามาคอมเมนต์นะครับพยายามเข้ามาคอมเมนต์เพื่อ แคปนะครับแคปตรงนี้เพื่อที่จะไปกลั่นแกล้งผมนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเดินทาง ไปดำเนินคดีนะครับไปแจ้งความนะครับ เพราะว่าช่องผมไม่มีพฤติกรรมที่ นะครับ ไปเอาคลิปหรือว่าไปทำเว็บปรุงเว็บอะไรพวกนี้ไม่มี นะครับไม่มีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันครับนะ ก็ฝากไปถึงด้วยครับเนี่ย เอฟ ซี ครับนะเดี๋ยวผมให้ เอฟ ซี ดูนะผมตั้งกล้องก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์สดขายของอยู่สิครับนะ น้องบูมมันไลฟ์อยู่ก็เลยให้น้องบูมนั่นไปก่อน นี่ครับสิครับก็ เพิ่งจะมามีช่วงคลิปหลังนะครับช่วงคลิปแรกๆไม่มีช่วงคลิปเมื่อเช้าไม่มีนะครับผมกำลังไล่ดูอยู่แล้วก็ได้แคปแล้วก็ปริ้น นะครับ ได้แคปแล้วก็ปริ้น แล้วก็ จะเดินทางนะครับ หลังลงไลฟ์สดนะครับจะเดินทางไปแจ้งความเอาผิดกับคนเหล่านี้ครับ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ ก็ฝากทุกคนนะครับดูใต้คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับนะบางทีผมว่างผมก็จะมาดูให้ ซึ่งมันจะมามีช่วงนี้ เอฟ ซี ครับช่วงช่วง อาจจะมีช่วงหลังๆคลิปหลังๆนะครับช่วงคลิปแรกๆไม่มี ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคนนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มึงทำเพื่ออะไรกันนะครับ กระบวนการที่ไม่ชอบผมนะครับนะไอ้ไทยเทาไทยเทาเนี่ย เดี๋ยวรู้จักกันครับ นะฮะ นะครับเดี๋ยวรู้จักกันครับว่า จัดให้ครับ นายซีครับผม ไล่ลบอยู่นะครับแต่ผมแคปไปแล้วผมกำลังไล่แคปอยู่นะครับนะ ผมกำลังไล่แคปอยู่ นะครับ ไม่ได้สิครับแบบนี้มันเสียมันเสียหายนะครับมัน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 เสียหายผมนะ ไม่ได้ครับเรื่องนี้ผมไม่ยอมแน่นอนครับผมบอกเลยว่าผมไม่ยอม นะครับไอ้พวกที่มาเล่นเล่นมีแผนแบบนี้ผมไม่โอเคเลย นะครับซึ่งมัน ไม่ได้ครับพี่ครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พี่ดูครับเดี๋ยวผมจะแฉอีกนะครับนะเดี๋ยวผมจะแฉอีก คือไม่ได้ครับพี่น้องครับไม่ได้ครับ นะครับไม่ได้เลยที่จะมาทำแบบนี้นะครับมันมันมันเสียคนอย่างผมไม่มี นะครับไม่มีเกี่ยวกับเว็บแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับนะไอ้พวกที่เข้ามา ก่อกวนในคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาก่อกวนในคอมเมนต์ช่องผมเนี่ยนะครับจะมีช่วงหลังๆนี้แหละนะเดี๋ยวผมจะลงจะลองลงคลิปคลิปนี้เรารอดูนะคลิปนี้เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาอีกทุกคน คอยดูนะคลิปนี้เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาอีกเดี๋ยวผมลงมันเพิ่งจะมาช่วงห้าคลิปหลังนี่ครับ มันเพิ่งจะมาช่วงห้าคลิปหลังเนี่ยครับทุกคน แต่ว่าช่วงช่วงนั้นไม่มีนะมันจะมาช่วงห้าคลิปหลัง อืมเดี๋ยวผมให้ฟรีดูครับเดี๋ยวผมให้ นะครับ อืม ให้ฟรีดูด้วย อืม อ่ะน้องเดี๋ยวปิ้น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 เลยเดี๋ยวลงไลฟ์ ลงไลฟ์จะไปแจ้งความสองเรื่องเลย นี่สิครับเดี๋ยวให้ดูนะนี่ผมกำลังแคปอยู่ผมไล่แคปอยู่ พวกนี้มันจะมาคาบแบบนี้สิครับนะ เนี่ย เห็นไหมครับ โปรโมทเว็บเห็นไหมครับซึ่งนี่คลิปพี่อ้วนนะครับนี่เห็นไหมครับใช่ไหม ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับนะผมผมแคปไปทุกตัวเลยเนี่ย พวกนี้คือกระบวนการที่จะเข้ามากลั่นแกล้งผมนะครับนะ นี่ครับซึ่งเป็นเปิดได้ห้าวันบ้างอะไรบ้างเห็นไหมครับ เนี่ย นะสิครับเข้ามาคอมเมนต์แตกง่ายแตกง่าย แตกบ้านมือแตกง่ายเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวแตกง่ายเนี่ยครับเนี่ยพวกนี้คืออวตารนะครับ ที่เพิ่งเปิดมานะครับพวกใช้บัญชีม้าเปิดมาเนี่ยครับ นี่ กำไรตั้งแต่ครั้งแรกที่สมัคร ไม่มันก็ต้องอ่านให้ดูไงนี่ไงคือมันไม่ได้สิครับอย่างนี้มันไม่ได้นะมาโพสต์อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งมาโพสต์อย่างนี้ไม่ได้เนี่ย เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันครับนะเดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่เลยเดี๋ยวให้ แอดมินปริ้นเดี๋ยวผมส่งให้แอดมินก่อนนะครับ
ส่งเข้าเครื่องนี้ ส่งเข้าเครื่องนี้
อืมปริ้นเลยครับเดี๋ยวไปแจ้งฟาร์มเลยครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าเดี๋ยวลงลงไลฟ์ไปแจ้งฟาร์ม ฝากยูทูบเบอร์หลายช่องด้วยนะครับฝากยูทูบเบอร์หลายช่องด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับดูดูใต้คอมเมนต์ด้วยเพราะว่าช่วงนี้นะครับมันระบาดจริงๆ มันหากินอะไรไม่ได้แล้วมันจะหากินอย่างนี้สิครับนะ แล้วก็มันจะมีสองประเภทพวกกลั่นแกล้งไปสร้างเพจอวอวตารมานะครับ ก็ให้ระวังกันด้วยนะครับแต่ผมก็พอที่จะเดาความเดาออกว่าใคร ใครเล่นแผนนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขายของเสร็จลงไลฟ์ช่วงประมาณห้าโมงหกโมงก็จะเดินทางไปโรงพักนะครับ ไปดำเนินคดีครับทีครับนะก็ฝากด้วยครับขอบคุณแม่แอนมากๆเลยนะครับที่ทักมาบอก